และขอเสียงปรบมือให้กับ Finder ของเรา คุณญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันโอปอลปณิสรานะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ น้องญาญ่า ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Finder คนสวยของเราคุณญาญ่าค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญเรามานั่งคุยกันดีกว่านะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งปอเชื่อว่าในงานในวันนี้อาจจะมีคนเคยทดลองใช้แล้ว แต่ว่าเราทั้งสี่นั้นคือคนกลุ่มแรกๆ ที่ได้ทดลองใช้ ต้องถามก่อนว่าความรู้สึกครั้งแรก แรกเห็นแรกเริ่มที่ได้เห็นที่ได้สัมผัส รู้สึกยังไงบ้าง คุณแพงก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าตอนแรกที่เห็นแล้วก็อุ๊ยว้าวนะดีไซน์เขาแบบเก๋มาก
ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่าโทรศัพท์ที่เป็น flip เนี่ยหน้าจอเขาจะมีปัญหาหรือเปล่าจะมีรอยพับไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่พอได้ลองตัวนี้จริงๆแล้วอุ๊ยหน้าจอเนียนมากๆค่ะก็คือโหอึ้งเหมือนกัน
ค่ะ
Amazing มากแล้วก็เราทำงานเกี่ยวกับแวดวงดีไซน์ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเออการที่ใช้โทรศัพท์ที่มันเสริมบุคลิกเสริมลุคเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอันเนี้ยตอบโจทย์แพงมาก
ซึ่งถ้าเปิดมานะคะ อันนี้ถ้าเดี๋ยวด้านนอกเราจะมี Flip Experience ลองไปหยิบดูแล้วเปิดดู มันจะไม่มีรอยต่อเลย
ใช่เนียนมากๆเลยค่ะ
นะคะ เนียนมากไม่ขัดใจดีไซน์เลย เหมาะกับคนที่รักงานดีไซน์ คือถือแบบพับก็สวยเปิดมาก็ไร้รอยต่อด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ออกแบบล่ะคะ
ความรู้สึกครั้งแรกคือหยุดจับไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยอะ Oppo แบบพับได้ซึ่งส่วนตัวแบบคิดว่ามันสะดวกด้วยค่ะคือใช้ง่าย
ซึ่งสามารถเวลาเราตอบหรือ reply เนี่ยนะคะ สามารถตอบหน้าจอได้เลย
หน้าจอได้เลยหน้าจอเขาใหญ่มาก
ไม่ต้องเปิด flip ขึ้นมาด้วยซ้ำตอบที่หน้าจอได้
ไม่ต้องแบบเสียเวลาเปิด1วิขึ้นมาเลย
อยากจะบอกต่อค่ะ
ยังไงคะ
คือจริงๆ รู้สึกว่าการที่เรามีมือถือที่พับได้อะค่ะ ถ้าเรามีหน้าจอที่แบบทำทุกอย่างได้มันสะดวกมากจริงๆ หน้าจอเขากว้างมากๆ แล้วก็จริงๆ อย่างหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับ Oppo คือการที่เราถ่ายรูปแล้วเราจะสวยมากๆทันทีค่ะ
จริง
ก็เลยอย่างแรกที่ลองคือเปิดกล้องเลยค่ะ
ค่ะ
ว้าวมากๆ ดีมากๆ สีชัด เหมือนเราเป็นโปรได้เลยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เขาร่วมมือกับ
ค่ะ
Hasselblad ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ กล้องดีมากๆจริงๆ จริงๆ มีคำถามอยากจะโยนกลับไปหาพี่โอปอลด้วยค่ะ
ได้ <laughs> ได้ ได้ลูกได้
ปกติตอนที่พี่โอปอลถ่ายรูปเป็นกลุ่มทำยังไงคะ
ถ้าเราต้องถ่ายรูปกันเองเป็นกลุ่ม พี่ไม่ถือกล้องแน่ๆเวลาเราจะต้องมีการเซลฟี่หรืออะไรก็ตาม
ไม่อยากอยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมคะ
ปอเชื่อว่าทุกคนต้องแย่งวิ่งไปข้างหลัง ถูกป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะใช่
มันต้องมีหนึ่งคนที่เสียสละอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็คือถ้าเรายืนกันตอนนี้ก็คือยาย่าออกแบบคุณแพงยืนหน้าได้เลย พี่ก็จะยืนหลัง
มีทางออกเหรอคะ
อธิบายสิคะ
เรายืนกันได้ไหมคะ
ได้ได้ ดูมีอะไรอัดอั้นที่อยากจะแชร์ได้ เรายืนแล้วมันจะยังไงต่อยาย่า
นี่ค่ะโอ๊ยทุกคนจะ เห็นไหมเอ่ย คือจริงๆ ข้างหน้าค่ะ จอข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
สามารถถ่ายรูปได้เลย
เดี๋ยวเรา
Swipe
ขึ้นไปเนาะ
and then
เราสามารถเลือกทุกอย่างฟีเจอร์ทุกอย่างบริเวณข้างหน้าได้นะคะเราเซลฟี่ ยาย่าตามพี่ถูกแล้วมันถูกต้องแล้ว มันถูกต้องแล้ว ดีมากดีมาก ช็อต เมื่อกี้
We are so cute.
ยาย่าเอาลง IG ได้เลยยาย่าลง IG แล้วแท็กพี่ได้เลย
มีอีกค่ะ
อะไรคะ
มีอีกแบบค่ะ
อะไรอ่ะ
ขอวิเคราะห์ เอ้ยไม่ใช่วิเคราะห์ ขอทำให้ดู ขอทำให้ดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เมื่อกี้เราถ่ายแบบใช้กล้องหน้าพับพับแล้วก็ใช้กล้องหน้าถ่ายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยาย่ากำลังพยายามทำอะไรนะพูดซิ
เราจะมาถ่ายแบบใช้หน้าจอข้างหน้าค่ะ แต่เราสามารถเลือกมุมได้หมดเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราจะวางไว้แบบพับแบบนี้ แล้วก็เปิดหน้าจอให้เราเห็นกันค่ะ
อ่าอ๋อ
Isn't that so useful? Yeah. แบบไม่ต้องมีคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังอีกต่อไปแล้ว
Yeah ตรงนั้นเห็นไหมคะ ข้างหน้าเห็นไหมคะ บ้าดีมากสมบูรณ์แบบมาก
สวย สวยค่ะ
เป็นกลุ่มลีด
เป็นแก๊งเรา
เป็นแก๊งเราเป็นกลุ่มลีดใช่ไหม ได้เดี๋ยวปอไปบัง
อีกทีนะคะ อีกทีนะ
อีกที
อ่า
ดีมา กกล้องดีมาก
จะไม่ให้รักได้ยังไง
ทำยังไงที่คนในฮอนี้จะเห็นรูปเมื่อกี้
Yeah.
ผิวหน้าเราดีมากในนั้น ใช่องใช่ยาย่าเร็วเอาอัพลงไอจีเร็ว
ได้ค่ะ สวย
ใช่
เดี๋ยวเรารอพี่ย่า
มาดีมา ก โอเคค่ะ ดิฉันกรี๊ดใส่ไมค์ทำไมนะคะ